สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชัดเจนแล้วนะ ไปด้วยกันแน่ เสี่ยหนูอนุทิน ยืดอกยืนยัน ภูมิใจไทยไม่ทอดทิ้งรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกระทรวงสาธารณสุข มีหนังสือเวียนไปยังโรงพยาบาล ให้เตรียมความพร้อมในการให้บริการประชาชน ที่อาจได้รับผลกระทบจากการชุมนุมว่า แน่นอนว่าเราต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมือง กระทรวงสาธารณสุข ตื่นตัวในทุกโรงพยาบาล ทั้งเรื่องของแพทย์ฉุกเฉิน เวชยภัณฑ์ ยา เพราะอาจมีการเหยียบกัน เดินชนกัน จนอาจมีบาดแผลได้ ที่สำคัญคือการเตรียมเลือดเอาไว้เผื่อมีความจำเป็นต้องใช้ แต่เราขอให้เป็นการเตรียมเก้อ อย่าได้ใช้อะไรเลย แต่เราต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอด ขนาดการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ยังมีรถพยาบาลมารอทุกครั้ง ผู้สื่อข่าวถามว่าประเมินอย่างไรกรณีมีการชุมนุมนิสิตนักศึกษาและมีผู้ออกมาชุมนุมปกป้องสถาบันนายอนุทินกล่าวว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่ขอให้ร่วมกันชุมนุมด้วยความสงบภายใต้กรอบของกฎหมายเชื่อได้เลยว่ารัฐบาลฟังทุกกลุ่มทุกคนทุกเสียงส่วนที่อาจเกิดการชุมนุมของทั้งสองกลุ่มในหลายจังหวัดเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไรนั้นพวกเขาไม่ใช่คนที่เราจะต้องไปป้องกันทุกคนมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญเรารับฟังทุกเสียงไม่เช่นนั้นจะยื่นขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญรัฐสภาได้อย่างไร เมื่อถามถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปรยจะยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร นายอนุทินกล่าวว่ายังไม่ได้พูดคุยกันในครม.พรรคร่วมรัฐบาลก็ยังไม่ได้คุยแต่เราต้องมีความเห็นร่วมกันและยืนยันว่าท่าทีของพรรคภูมิใจไทยว่าเราเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก เพื่อให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.เราพร้อมสนับสนุนให้แก้ไขมาตราที่ประชาชนต้องการให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน เมื่อถามว่าเป็นห่วงบิ๊กเซอร์ไพรส์ของผู้ชุมนุมที่จะมีการประกาศเพิ่มเติมมาหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าเชื่อว่าทุกคนรักชาติรักบ้านเมืองการแสดงออกอาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันแต่มั่นใจว่าไม่มีใครหวังร้ายต่อบ้านเมืองในส่วนที่ตนรับผิดชอบเราก็เตรียมพร้อมขอวิงวอนใส่หน้ากากอนามัยเวลาชุมนุมและพกเจลแอลกอฮอล์ซึ่งเราจะเตรียมให้มากที่สุดหากมีการกำหนดสถานที่ชุมนุมชัดเจนเราจะมีหน่วยบริการทางแพทย์ไปให้บริการ เมื่อถามว่าณเวลานี้ยืนยันได้หรือไม่ พรรคภูมิใจไทยจะไม่ทอดทิ้งรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ นายอนุทินกล่าวว่า ยืนยันครับ มาด้วยกัน ไปก็ไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ